โอ้มึงมานี่
กูกินอยู่
นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะอยู่ในช่วง
ดีเจ้าว่าชูบู
ชูบูเฮีย เขาไม่ใช่
แต่มึงจ่ายให้เขาไง เออ ลากาด
ยังใช้ไม่หมดเลยเพราะว่ากูซื้อมาจากร้าน
ซื้อได้
เออ
แต่กลิ่นมันหอมเหมือนองุ่นอะ
โอ้มึงมานี่
กูกินอยู่
นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะอยู่ในช่วง อันยองไอเซโยวันนี้เราก็อยู่กับ
แล้วไม่พูดอ่ะ
อ้าว มึงชื่อ
อ่ะก็คิดว่ามึงจะพูด
วันนี้ก็อยู่กับเพื่อนเรานะคะทุกคนซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำ What in my bag
แบ็ค
โอเค เริ่มจาก ของมึงก่อนเลยในกระเป๋ามึงมีอะไรบ้าง
ของดูพร้อมกันดิเอาข้างหน้าก่อนนะ
คลิปนี้ดู entertain เวอร์
เอาข้างหน้าก่อนหรือว่าไงอะ
ข้างหน้าสุดเหรอ
ข้างหน้าสุด
อ่ะ
ข้างหน้าสุด
กูไม่มีอะไรข้างหน้า
ไม่เป็นไร
อันนี้ทุกคนดูไม่มีอะไรเลยข้างหน้า มีแต่
ทิ้งเถอะ
กระดาษ
โพยคำตอบ
คงคำตอบพี่ไหนไม่ใช่ โอเคข้อที่สอง
ไม่แต่ลิช่องที่สองอ่ะ
ช่องสองอันมีกัน
ไม่มีช่องสองมีทีช่องใหญ่เลยอ่ะ
ช่องเรามีไม้บรรทัดนะคะทุกคน
โรงเรียนมีแค่นี้
ต่อไปในกระเป๋าไอก็จะมี ไมค์
เอาพกไปทำอะไร
เอ้าทำ เอส เอ็ม อาร์ ไง แปลกอะดิมึงไม่เคยเห็น
มึงคนแรกเลย
อ่าต่อไปก็เป็นครูชัน
ขอลองหน่อย
จะหมดแล้วอีเหี้ย
เบอร์อะไรอ่ะไม่ไม่แค่อยากรู้
เบอร์สาม
ดีเจ้าว่าชูบู
ชูบูเหี้ย อ่ะต่อไป แป้ง
พิงแฟต
ของ Pink Flash เขาไม่ใส่
แต่มึงจ่ายให้เขาไง เออ
อ่ะ แล้วก็ที่ไรขนตาซึ่งที่ไรขนตาอันนี้นะคะทุกคน
โอ ดี บี โอ เหรอ
ยายอย่าเดินผ่านกล้องหนูนะ พูดก่อน หืม หมายถึงข้างหลังข้างหน้าพอได้
อะไรอีกอะช่องด้านข้างเหรอ
เขาจะหาว่าเราบ้าไหมเราคุยกับกล้อง
คราวนี้ช่องด้านข้างเหรอหรือว่าช่อง
แป๊บนึงยังไม่หมด อ่ะอุ้ย มาคาร่า ไม่มียี่ห้อด้วย
ไม่ค่อย
แล้วก็อันนี้นะคะ
ลากาดเหรอ ลากาดลากาด
ยังใช้ไม่หมดเลยเพราะว่ากูซื้อมาจากร้าน
ซื้อได้
เออ
แต่กลิ่นมันหอมเหมือนองุ่นอะ
แล้วก็จะโบโรงเรียนซึ่งกูไม่เคยได้ผูกสักวัน ใช่ มีประมาณนี้ ช่องตรงตะข่ายตรงนี้
อืม
ของไอนะก็ลิป
แป๊บ
เหมือนกัน
แป๊บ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 
เห็นไหมวะ
หาไม่เจอ
แสงเยอะมากอะเพราะว่าจะจัดกล้องไฟมันในนี่ของพราว
พาว
ยาดม <laughs> กูกูมีลิปมึงมียาดม
เครียด ยังไม่หมด ยังมีอีก
ด้านข้างกูไม่มีแล้วค่ะมีแค่ลิปสองอันเนาะ
แปะ แล้วก็ก็จะเขียน
แหมโอเค ต่อไปช่องใหญ่
Wow.
ห้องที่ทุกคนอยากดู ใช่ไหมไม่รู้เลยกูอยากดูเองกูอยากรู้ว่าเพื่อนเพื่อนกูมีอะไรบ้างในกระเป๋า กูเลยชวนเพื่อนกูมาทำคลิป
อ๋อ ก็คือปอมเสื้อทำงาน
อะ
คือแหละ สมุด
สมุดเฉยๆอ่าเดี๋ยวจะถามว่าสมุดไอมีกี่เล่มใช่ไหม
มีสามเล่ม
เดี๋ยวฉันฟิวกูมาก กูมี
ต้องพูดของ teacher คนนั้นไหม
อย่าช็อต feel กูบ่อยนะวะ
โอ้พกมาเยอะจัง
ดูเป็นเด็กเรียนไหม
อุ้ยหนังสือจีนที่จำได้ยังชัดเจน
เออ มีสมุดสมุดอีดอกไม่ใช่หนังสือ
เออเขาให้เขียนวันที่จีนอะตอนย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่อะก็คือจำไม่ได้
มีสมุดจีนด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่ห้องจีน
สมุดจีนนี่ก็มี ได้สติกเกอร์ด้วย ได้สติกเกอร์ด้วยจริง
โอเคมึงมีกี่เล่มนะ
ๆมีสามเล่ม
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไว้จะถ่วยแหละ
ไปทุกคนเรามีสมุดนะหกเล่ม
สามเล่ม
อ่ะ
ต้องเอาออกมาวางเอาเอาไปวางบนโต๊ะแป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็แฟ้ม แฟ้มที่ แฟ้มอืม
อย่าเรียกว่าแฟ้ม
มัน
ให้เรียกว่าเศษกระดาษ
อ่ะคือมันมันไม่ใช่แฟ้มจริงๆแล้วมันคือ
ซองใส่เอกสาร
ซองใส่เอกสารเออต้องพูดอย่างนี้ให้ถูกอันนี้เป็นปฏิทิน อ่ะอันนี้เอาเป็นของครูนี่ครูสมรัก you know อันนี้เป็นเป็นเป็นงานชิ้นงานเฉยๆ
ใบปอพอ ตั้งแต่เข้ามาวันแรกกูยังไม่ได้เอาไปเก็บเลย
อ่ะมันก็เป็นครีม
ไม่พกอ่ะ
โอ้ยช็อต feel ดิไม่ชอบ
ไม่พกอ่ะ
ครีมกันแดดเราพกไปหลอดใหญ่แต่ตอนนี้จะหมดแล้วเพราะว่าเพื่อนใช้บ่อยมาก
เพื่อนมีสี่สิบคนใช้ไปแล้วห้าสิบ
ไปก็หนังสือภาษาจีน นะจ๊ะที่มันหนักๆก็เพราะหนังสือภาษาจีนเล่มนี้ของเรา
นี่ นี่ภาษาอังกฤษเหรอ ภาษาจีน
อ่ะ
เนี่ย
นี่ภาษาจีน ต่อไปก็จะเป็น
วิชาอะไร
ภาษาอังกฤษมีเป้า
เอาฟัง มีทั้งฟังพูดกับปกติปกติ ก็นี่แหละปกติ
คือกูมีอันเดียวไงอีโฟมีสองเล่ม อ่าต่อไปในกระเป๋าเรานะคะช่องสุดท้ายก็กรรไกร
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว มึงหมดนะ อีโฟยังไม่หมด
มีสมุดโน้ตที่จดการบ้าน
อ่ะแล้วก็เหลืออีกอันหนึ่ง
แป๊บนึงแล้วก็สมุด
เป่าดินสอ แค่นั้นแหละ
อันนี้ก็จดการบ้าน
กูเหลือให้กระเป๋าดินสออันเดียว
แล้วก็สมุดบันทึก สมุดบันทึก
ที่ปากกาข้างในก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
หมดแล้วเหรอ
แค่นั้นแหละ
นี่แหละกระเป๋าปากกา ดูกระเป๋าปากกาดิ
ทำไมมึงมีแต่ตุ๊กตาพวงกุญแจวะ
ฉันเขียน
กูไม่เห็นมีมั่งเลย
I love it
มึงดูมึงดูพวงกุญแจกู
ยังไม่หมด
อ่ะไม่หมดเหรอ
คู่มือนักเรียน แล้วก็มีสมุดทัศนศิลป์แล้วก็
มันมีเยอะเนาะ ทุกคน
หมวกชุดพิธีการ
กางให้ดูเฉยๆเป็นไง
ใช่เป็น
อ๋อไม่ได้เป็นเหมือนหมวกทหารเรือปะ
ตลกเออใช่ ใส่ออกมาแล้วเป็นนกบินนะคะ แล้วก็ดัมโบแล้วก็
ตัวอะไร
นางงู มีแค่นี้แหละหมดแล้ว
อ่าก็มีประมาณนี้แหละทุกคน
ที่หลังอย่าอย่าเรียกว่าพกไปพกไปแต่งหน้า
เครื่องสำอางเรามีไม่กี่อย่างเองมีอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็
วันนี้วันนี้กูลืมมาบัตรวันนี้ลืมมาบัตรนักเรียนไปด้วย
ห้า ห้า
ลืมมาบัตรนักเรียนไป
แล้วมีแค่ห้าอย่าง
มีสามอย่าง
กูมีห้าอย่างเอ้ยไม่ใช่ห้าอย่าง
สี่อย่างกูมีสี่อย่าง
มีเจ็ดอย่างแล้วก็มีลิปข้างกระเป๋าอีกสองอัน
ของของนี่ไม่ต้องจัดตารางสอนเพราะว่าใส่ในล็อกเกอร์ จริงเพราะที่
แล้วมึงพกไปทำไมอ่ะ
มันมีการบ้าน
อืมสบายกว่ากูเนาะ
ใครจะปวดหลังกว่าตอนมสามอีก วะ
เสื้อก็ไม่ยอมปักจริงแล้วอะเจ้าก็คิดว่าจะปักเว้ยแต่
ขี้เกียจ
โอเคค่ะทุกคนเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย